พวกเรามันเป็นชาว H แบบผม แล้วคุณจะแรงแซงใคร
ด้วย4แพ็กเกจที่ตอบทุกไลฟ์สไตล์คุณ
อิสระยังคนมีสไตล์จะเล่นเน็ตจะโทรก็เติมไป H เท่านั้นเร็วแรงแซงใคร เลือก I play I play I play เน้นแค่คุยแค่เมาโทรหากันใกล้หรือไกลก็ทอล์กชัดทุกคำ H เมาชัดจับใจ เลือก I talk I talk I talk จะโหลด up search เปิดเน็ตกระจายทั้งเว็บเร็วทันใจออนไลน์จะไทยไปกับ H โลก 3G plus เลือก iNet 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 สนุกทั้งคุยทั้งเน็ตทั้งแชทอินเทรนด์ออนไลน์โหลดแอปจุใจมี H โหลดเร็วกว่าใคร เลือก iSmart iSmart iSmart
เปลี่ยนสู่ชีวิตอิสระที่เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณแพ็กเกจ iPlay อิสระแบบเติมเงิน
TrueMove H ไปแล้วก็แซงใครมีให้ครบ ทุกไลฟ์สไตล์
iTalk สำหรับคนเน้นคุย iNet สำหรับคนชอบเน็ตแรง iSmart ได้ทั้งโทรทั้งเน็ต จากผู้นำเครือข่าย 3G Plus ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H ซื้อได้ที่ 7-Eleven True Shop และตัวแทนจำหน่ายถึง 31 มีนาคมนี้